สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำคือราศีมีนกรกฎพิจิกนะ ประจำเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกห้านะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ห้าเหรียญ เจ็ดเหรียญ The Devil สองถ้วย Eight of Wands สิบถ้วย The Empress แปดถ้วย Nine of Pentacles และ Nine of Swords โอเคค่ะ เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ของชาวธาตุน้ำนะ มีนกรกฎพิจิกนะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ไพ่พลังงานของคุณคือห้าเหรียญนะ ห้าเหรียญเหมือนกับว่าในตอนนี้ในช่วงเวลานี้นะ คุณขาดการดูแลเอาใจใส่จากคนรักนะ จากคนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะ เหมือนกับว่าตัวเขาเองไม่มีเวลาให้คุณนะ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกอ้างว้าง รู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกแบบเหงานะ รู้สึกว่าอยากให้เขาเข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณให้มากกว่าเดิม เหมือนกับว่าตัวเขาเองค่อนข้างที่จะ มันเป็นช่วงเวลาที่เขาอ่ะ เขารู้นะว่าเขาคบกับคุณแล้วมันมีความรู้สึกดีๆ เขาก็รู้สึกดีกับคุณ เขาก็รู้ว่า เอ่อ คุณเป็นคนที่ทำให้เขาอ่ะรู้สึกว่า เอ่อ มีความมั่นใจแล้วก็ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นใจแหละ แต่ตัวเขาเองเนี่ยมีแปดถ้วยเข้ามานะคะ เหมือนกับว่ามีความรักดีๆรออยู่อ่ะ แต่ว่าตัวเขาอ่ะยังไม่ move on จากรักในอดีตก็เป็นไปได้นะ เหมือนกับเขาผิดหวังมาแล้วเขากลัวที่จะประวัติศาสตร์จะไปซ้ำรอยเดิม เขากลัวที่จะต้องไปผิดหวังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าจากหน้าไพ่นะ เหมือนตัวเขาเองมีเรื่องให้เครียด มีเรื่องให้กังวลใจนะ เขาก็รู้แหละว่าคุณนั้นรักเขา ว่าคุณน่ะชอบเขามากแค่ไหนนะ แต่เพียงแต่ว่าตัวเขาพยายามที่จะคิดที่พยายามไตร่ตรองดูนะว่าการที่คบกับคุณน่ะ แล้วเขาจะสามารถ เหมือนกับว่าสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้มากน้อยแค่ไหนนะ เหมือนตัวเขาเองยังไม่ move on ออกจากสิ่งที่เขาเจ็บปวดอยู่กับเรื่องราวในอดีตนะคะ เจ็ดเหรียญยิ่งเข้ามาตอกย้ำนะว่าตอนนี้ช่วงเวลานี้อ่ะเหมือนเขากำลังคิดกำลังทบทวนกำลังตัดสินใจอยู่ระหว่างเรื่องของคุณกับเขานะ เหมือนกับตัวเขาเองก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อนะ แต่อีกใจนึงเขาก็คิดว่าเขากำลังใคร่ครวญกำลังพิจารณาอยู่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะ แล้วก็เหมือนกับเขาอ่ะพยายามที่จะ เหมือนชั่งใจตัวเองนะคะว่าเขากับคุณน่ะจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีเนาะเหมือนกับ ที่ผ่านมาเขาก็รู้อยู่แหละว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันก็ดีนะแต่เขาอ่ะมีความกังวลใจ มีความเครียดมีความคิดไปถึงเรื่องราวในอดีตของเขานะที่เขาเคยผิดหวังมาที่เขาเคยเจ็บปวดมาเขากลัวว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยนะคะมันก็เลยเป็นช่วงเวลาที่เขาอาจจะห่างๆหายๆไปจากคุณนะแล้วมันทำให้คุณรู้สึกนอยรู้สึกน้อยใจรู้สึกเป็นกังวล The Devil เข้ามานะเหมือนว่าตัวเขานะคะเป็นชาวธาตุดินนะ ชาวธาตุดินคือราศีพฤษภกันมังกรนะคะ เหมือนกับตัวเขาเองหรือไม่เขาเองน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะ เขาเป็นคนที่ดึงดูดหรือว่า ดึงดูดความสนใจต่อเขาเรียกอะไรเพศตรงข้ามสูงนะเพราะว่า ด้วยบุคลิกของเขาด้วย ความมีเสน่ห์ของเขานะ มันก็เลยทำให้เหมือนกับ ในบางครั้งในบางทีนะคะเขาอาจจะหลงตัวเองก็ได้นะ อืมเหมือนกับเขาอะรอเวลาให้เอ่อ คนรักเข้าหาหรือว่ารอเวลาให้คุณเข้าไปดูแลเอาใจใส่เขานะก็เป็นไปได้นะคะเหมือนเขาเป็นคนที่โหยหาความรักโหยหาแบบ เอ่อความรักความเข้าใจแล้วก็ เหมือนกับว่าต้องการให้คนรักดูแลเอาใจใส่นะคะ สองถ้วยเข้ามา Eight of Wands เข้ามานะยังไงแล้วคุณกับเขามีเกณฑ์ที่จะได้เคลียร์ใจกันนะคะได้เหมือนกับว่า กลับมาเคลียร์ใจกันกลับมาพูดคุยกันเหมือนจับเข่าคุยกันนะถึงปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะ เหมือนกับว่ามีความเข้าใจกันมากขึ้นนะถ้าได้พบถ้าได้คุยกันได้เคลียร์ใจกันนะคะ Eight of Wands เข้ามาเหมือนกับว่าได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งหนึ่งเหมือนว่า กลับมาเคลียร์ใจกันกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วมันทำให้ความรักความสัมพันธ์ดีขึ้นนะ ยังไงแล้วหาโอกาสหาเวลาที่จะคุยกันนะคะชาวธาตุน้ำนะกับ คนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจริงนะคะแต่ว่ามีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจกันมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันนะเหมือนกับว่ามันติดอยู่ตรงการพูดคุยนะเหมือนกับคุณและเขานะคะ อาจจะพูดคุยกันน้อยเกินไปแล้วมันทำให้ต่างฝ่ายต่างคิดไปเองต่างฝ่ายต่าง อยู่ในมุมของตัวเองนะแล้วมันทำให้ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ สิบถ้วยเข้ามา ถ้าคุณได้เคลียร์ใจกัน ถ้าคุณได้มีการพูดคุยกันนะ เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์จะกลับมาดีขึ้น เพราะสิบถ้วยเข้ามา The Empress เข้ามาเนี่ย ความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างไปสู่ขั้นที่ว่าถึงเกณฑ์ที่มีความสุขสมหวังเลยทีเดียวนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ คู่ที่โกรธกันจะกลับมาคืนดีกัน คู่ที่ไม่เข้าใจกันจะกลับมาเคลียร์ใจกันนะ แล้วมันทำให้เกิดความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ระหว่างคุณกับคนรักนะ ยังไงแล้วเขาเป็นคนที่ถูกใจคุณ คุณเป็นคนที่ถูกใจเขา เพียงแต่ว่ามันอาจจะขาดการคุยกันน่ะ น้อยเกินไป แล้วมันทำให้ไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่ และยิ่งเป็นเวลาช่วงนี้ที่เขาไม่มีเวลาให้คุณ หรือคุณไม่มีเวลาให้เขานะ มันจะทำให้ต่างฝ่ายต่างอยู่ในมุมของตัวเองแล้วมันคิดไปเอง มโนไปเอง แล้วมันทำให้เกิดความเครียด เกิดความนอย เกิดความน้อยใจเกิดขึ้นได้นะ King of Pentacles เขารอรัก เขารอการดูแลเอาใจใส่ เหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่มีความ เอ่อ มีความรักที่จริงใจที่จริงจังแหละ แต่เขาก็เป็นคนที่อาจจะพูดน้อยไป หรือว่าเขาอาจจะสื่อสารกับคุณไม่ได้ชัดเจน และมันทำให้ไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะ ยังไงแล้วเขามีความจริงใจให้กับคุณนะ Nine of Swords ยังไงแล้วถ้าเขาได้ เอ่อ รักใครหรือว่าถ้าเขาได้เลือกที่จะคบใครนะ คนคนนี้เขาจะมุ่งมั่นเขาจะ อ่า มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจที่จะคบคนคนนั้นอย่างจริงจังนะ ยังไงแล้วเขาเป็นคนที่จริงจังกับความสัมพันธ์นะคะ หรืออีกในนึงนะ เขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนอาจจะเป็นคนมุทะลุ อาจจะเป็นคนที่บ้าระห่ำในบางเรื่องนะ ก็อาจจะเป็นไปได้ แล้วก็อาจจะแฝงไปด้วยความเจ้าชู้ก็เป็นไปได้อีกนะคะ เพราะว่า อ่า Nine of Swords เข้ามานะ เหมือนกับเป็นคนที่ อ่า เหมือนกับเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเอง เพราะว่ามี The Devil ด้วยนะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามอยู่แล้วนะคะ แล้วมันทำให้ถ้าเขาได้ อ่า คบใคร หรือถ้าเขาได้จริงจังกับใครแล้วเขาจะเต็มที่กับความสัมพันธ์นะ คนคนนี้นะ ยังไงเรา Mika จะขอเปิดไพ่ต่อให้นะคะว่าเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะไปกันต่อได้ไหมนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไพ่ค่อนข้างที่จะก้ำกึ่งนะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ มี The Empress เข้ามา มีสิบถ้วยเข้ามานะ มีเกณฑ์ที่จะสมหวัง มีเกณฑ์ที่จะ Happy Ending ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่นะ หกถ้วยนะคะ เขาจะกลับมาขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาจะกลับมาเคลียร์ใจ เขาจะกลับมา เอ่อ เหมือนดูแลเอาใจใส่คุณมากขึ้นกว่าเดิมนะ กลับมาปรับความเข้าใจนะคะ หกถ้วยเข้ามานะ เป็นการดูแลเอาใจใส่กันมากขึ้นกว่าเดิม The Moon ยังไงแล้วก็ยังมีความทุกข์ความกังวลใจอยู่นะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เหมือนกับว่า อาจจะเป็นการคิดไปเองของคุณก็ได้นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์ เขาเป็นคนที่ดูดี แล้วก็เป็นคนที่ friendly คนหนึ่งเลยทีเดียว คุณอาจจะหึงเขาอยู่ คุณอาจจะรู้สึกห่วงเขาอยู่ก็ได้นะ แล้วมันทำให้เกิดความเครียด เกิดความกังวลใจนะคะ สามถ้วย สามถ้วยเข้ามาแล้วนะ เหมือนกับที่ Mika บอกนะ มันมีเกณฑ์กลับมาคืนดีกัน กลับมาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่ง ทำให้ความรักความสัมพันธ์กลับมา happy ending ขึ้น มีความสุขมากขึ้นนะคะ สี่ไม้ อ่า มีเกณฑ์ที่จะวางแผนสร้างอนาคตสร้างครอบครัวร่วมกันนะ เหมือนการกลับมาครั้งนี้มันมีสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะ สามไม้ สามไม้เข้ามายิ่งเป็นเอ่อ มีเกณฑ์การติดต่อกลับมานะคะ อาจจะเป็นทาง ไลน์ อาจจะเป็นทางเฟซ อาจจะเป็นทาง อินสตาแกรม นะ เหมือนกับว่ามีการเคลียร์ใจกัน โทรเคลียร์ใจกันก็อาจจะเป็นไปได้นะ แล้วมันทำให้ความรักความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะ สามไม้เข้ามาเนี่ยยิ่งเข้ามาตอกย้ำนะว่า อ่า คู่ที่โกรธกัน คู่ที่มีเรื่องไม่เข้าใจก็จะกลับมา คุยกันอีกครั้งหนึ่งกลับมาปรับความเข้าใจกัน แล้วก็ เข้ากันกับสีไม้เลยค่ะ มีการวางแผนสร้างอนาคตร่วมกันนะ เจ็ดถ้วยยังไงแล้วก็ยังไม่วายที่จะคิดมาก ยังไม่วายที่จะมีเอ่อเรื่องให้คิดเรื่องให้กังวลใจนะ Judgment อ่า ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่อนข้างที่จะ ชัดเจน เป็นคนที่ใช่ เป็นเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ คนคนนี้นะ ยังไงแล้วถ้ามีการพูดคุยกันเคลียร์ใจกันปรับความเข้าใจกันนะ เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์จะกลับมา happy ending อีกครั้งหนึ่งนะคะ Eight of Pentacles เข้ามาตอกย้ำนะ ว่าจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆร่วมกัน จะมีเกณฑ์ได้กลับมาปรับความสัมพันธ์กันนะคะ ถ้าใครได้แบบว่า โกรธกันไม่มีเรื่องไม่เข้าใจกันงอนกันอยู่นะ อย่างที่ Mika บอกนะคะ พลังงานของไพ่ของคุณนะ จะเป็นการกลับมาเคลียร์ใจกันกลับมาสานความสัมพันธ์กันใหม่นะ เหมือนกับว่าคู่ของคุณน่ะ มีเรื่องให้ กังวลใจ มีเรื่องให้ไม่เข้าใจกันเพราะว่าขาดการพูดคุยกัน ขาดการคอนแทคกันนะคะ แล้วมันทำให้ต่างฝ่ายต่างคิดไปเองนะ แล้วทำให้ไม่สบายใจนะคะ มันก็เลยเหมือนกับ ความสัมพันธ์มันอึมครึมนะ จริงๆแล้วพลังงานของไพ่เนี่ยจากวันนี้ไปนะคะ ค่อนข้างที่จะสดใสขึ้น ค่อนข้างที่จะราบรื่นขึ้นนะ มันขึ้นอยู่กับคุณด้วยนะคะ ต้องเปิดใจคุยกันนะ มีปัญหาอะไรคือโทรเคลียร์กันเลยนะคะ ไม่ปล่อยให้ปัญหานั้นคาราคาซังนะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะพัฒนาไปสู่ ความสัมพันธ์ที่ราบรื่นนะคะ สี่ถ้วย สี่ถ้วยเข้ามานะ ยังไงแล้วก็ยังมีการงอนกัน ยังมีการที่แบบ อ่า เหมือนกับว่ามีการง้อกัน มีการคุยเคลียร์ใจกันแหละ แต่ว่าก็ยังไม่วายที่จะมีเรื่องให้งอน มีเรื่องให้โกรธกันบ้างนะ มันก็อาจจะเป็นปกติของคู่รักทั่วไปนะคะ ยังไงแล้วก็ อ่า ให้ใช้เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์นะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีนะคะ มันจะราบรื่นนะ Queen of Cup เหมือนกับตัวคุณเองต้องการให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้พัฒนาไปสู่การใช้ชีวิตร่วมกันนะ ระหว่างคุณกับคนรักคนนี้นะคะ เหมือนกับคุณกับเขาอะยังไงแล้วก็เป็นคู่ที่ถูกใจกันนะ เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นคนนิสัยเหมือนกัน พอมีอะไรไม่เข้าใจกันแล้ว หันหลังให้กัน ไม่คุยกัน แล้วมันทำให้ความรักความสัมพันธ์มันอึมครึมนะคะ แต่จากวันนี้ไปอะ พลังงานของไพ่นะ ค่อนข้างที่จะเป็นพลังงานที่รีเทิร์นกลับมาคุยกัน กลับมาปรับเข้าใจกัน กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ แล้วก็มีเรื่องให้ อ่า เหมือนกับมันดีขึ้น มันสดใสขึ้นน่ะ มันเหมือนกับมีการเคลียร์ใจกันแล้วเข้าใจกันมากขึ้น แล้วทำให้เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ราบรื่นขึ้นด้วยนะ ยังไงแล้ว Queen of Cup เข้ามายังไงแล้วนะคะ เขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ คุณต้องการที่จะ อ่า วางแผนสร้างอนาคตร่วมกันกับเขานะ ยังไงแล้วคู่ของคุณกับเขาเนี่ย มีแนวโน้มที่จะสมหวังในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ความรักความสัมพันธ์จะกลับมาชัดเจนขึ้นนะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำนะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ยังไงแล้ว Mika ก็ขอให้ ชาวธาตุน้ำนะ มีเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ที่กลับมาชัดเจน กลับมาสมหวัง happy ending นะคะ และกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ